มีคนหลุดนะครับ
<laughs> เอาเป็นว่า
นี่ ค่าปรับ600,000
ห้ามพลาดพี่ดาวไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยหมูยอเข้าใจพี่ดาวด้วยนะถ้าพี่ดาวไม่สามารถ spoil ได้รู้แค่ว่าเดี๋ยวแบบเราจะได้ไปดูไปพร้อมๆกัน
จ้า
ครับ
ครับผม
โอ้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแล้วถ้าไม่ต้องหรอกเนาะใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า
อะไรอ่ะ
follow เราได้ที่ไหนเนาะไม่ต้องพูดอะไรหรอกเนาะ
ได้ได้ได้
support ผู้ชายคน
support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ
คนนี้ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
แล้วก็มีคนถามมาบอกว่าพี่หยิ่นพี่วออยากให้หมูยอแต่งตัวแบบไหนไปดูงานนั้นเป็นพิเศษไหมไป22กพเป็นพิเศษไหมอยากมีธีมไหม
ตีมเหรอ
มีไหมคิดไว้ในใจยัง
สวนสัตว์ครับ
จิตใจอำมหิตยิ่งนัก
ไม่ support ผู้ชายคนนี้เลยนะคะ
โอ้ยหมูยอต้องแปลงร่างเป็นอัลปาก้า
ต้องเป็น
อืม
ใส่ชุดไดโนเสาร์ใส่ชุดเสือ
แล้วตอนนั่งนั่งยังไงอะ
นั่งรบกวนคนอื่นไป ยีราฟอะไรเงี้ย
บังไปสามที่อ่ะ
มีคนบอกว่าเป็นธีมงานแต่ง ได้ไหม
อ๋อ
ธีมงานแต่งก็ต้องมีธีมสีปะพวกคุณอยากได้สีอะไรไหม
lavender pink
โอ้โหพูดมาขนาดนี้
ตายแล้วอันนี้ไม่ได้ส่งเลยนะนี่น้องคิดเองนะ
ครับ lavender pink
เราเอาจริงนะ แต่ว่า22กพก็ยังได้อยู่นะวาเลนไทน์อ่ะก็ lavender pink ก็สวยจะ
ได้
ก็
ตาย
เหลือบ
แต่ยากอยู่นะ <laughs> ยีราฟน่ารักมีคนจะแต่งเป็นยีราฟแล้วคุณ
อืม เอา
ถ้าอย่างนั้นธีมเป็น อะไรก็ได้แล้วแต่คุณ
อะไรก็ได้เอ๊ะแบบ
อะไรก็ได้ดีกว่าแบบแล้วแต่ชอบแต่ถ้า
ครับผม
แต่งอะไรมาแต่งมาเถอะครับ
แต่พี่ดาวเชื่อนะว่าจะต้องมีคนแต่งตัวเป็นสัตว์มาจริงๆอ่ะถ้าคุณพูดไปแล้วอ่ะ
โหอย่า
อย่าไม่ถอนกันได้เดี๋ยวกลัวเขาจะร้อนเอานะฮะ เพราะเดี๋ยวนั่งกันมีคุยมีกิจกรรมเดี๋ยวจะร้อนกัน
อืมครับ
มีคนบอกว่า support หมูยอคนนี้ด้วยค่ะ
ครับผมตรงนี้นะคะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอประกาศผู้โชคดีแป๊บหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่งระหว่างนี้แล้วก็คุยขิงคุยข่ากันไปได้เรื่อยๆก่อนช่วงนี้สุขภาพร่างกายคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ได้ ผมว่าดีดีมากๆใช่ครับทั้งร่างกายทั้งแบบสุขภาพผมสุขภาพหัวอะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่ป่ะ
เก่งมาก
เนี่ย
เก่งมาก
ภูมิใจไหมภูมิใจ
ภูมิใจในตัวจริงๆ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดจริงๆอ่ะเออก็ดีก็ดีคือเราก็เพิ่งไปเที่ยวแล้วก็ช่วงนั้นก็ได้พักผ่อนได้เติมพลังได้นอนเต็มอิ่มอะไรเงี้ย
ใช่ไหมทริปล่าสุดที่พูดไปด้วยกันมาเล่าบรรยากาศหน่อยได้ไหมว่ามีเรื่องอะไรขำๆสนุกสนุกบ้างปะนอกเหนือจากการเอาได NA 0J ไปใช้ด้วย
โอ้โห ก็มีคือเรามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า <laughs> ไปล่าแสงเหนือ
โอ้
ใช่
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็สวยนะ แล้วก็ แบบกว่าจะเจออ่ะ
แต่พวกคุณไปกันนานเหมือนกันเนาะ
ใช่ จริง
ไปกันนานมีปัญหาเรื่องการกินอะไรบ้างปะ อาหารอาเหินอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือกินได้ครับแต่ว่าอยากก็จะมีลองไปแบบว่าอาหาร local ด้วย ก็มีได้กินอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่
มีใครพกน้ำพริกพกอะไรไปไหม
มีพกกันไปหมดเลย
ใช่ป่ะมัน
พกกันไปใช่
ช่วยให้เราอยู่รอดได้จริงๆนะคะ
ครับ
แต่ผมทานได้นะ มันจะมีวันหลังๆที่
ใช่ไหม
เราไปกันสี่คนใช่ไหมพี่ไม่มีใครออกไปทานอาหารเช้า เพราะว่าเขาเบื่อขนมปังเบื่ออะไร
<laughs> เออมันจะยากนิดนึงเนาะ
แต่ถ้าผมได้อยู่ก็ออกไปกินคนเดียว
อืมแล้วเพื่อนเราต้องออกไปกินคนเดียวเลยเหรอ เหงาไหม
นิดหน่อย
เอาไปกินตอนไหนวะ
<laughs> นี่ไงเห็นปะ
ในบ้านไงบ้านที่
ไม่ไหน
บ้านไม้อะ
ไม่ไหน ผมไปปะ
ไม่ไป
เกิดการสอบสวนกันตรงนี้แล้วนะคะ
นั่งกินข้าวกินน้ำพริกกันอยู่ห้องกันสามคนสักอย่าง ผมออกไปนั่งกินขนมปังแล้วก็
เออ
ตอนไหน
ทีหลังจะไปไหนต้องชวนเขาด้วย
บ้านไม้เหรอ
บ้านไม้ที่สองที่พักที่เราคิดว่าเราจะเจอแสงเหนือ
เออ นี่ฉันเห็นภาพเลยนะเนี่ย
แต่มันเมฆบังหมดเลยไม่เจอแล้วตอน
อ๋อ
เออ
เช้าออกไปคนเดียว
เออเพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไร
อืม
คือผมไปกินอันนั้นแล้วมันมีขนมปังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปาร์ตี้แบบมันมีกึ่งกันผมก็เลยเลือกตรงนั้นดีกว่า
เออ เออ อ๋อโอเค อ่ะ ดาวเดี๋ยวดาวขออนุญาตแคปเรื่องของกฎของการวิดีโอคอลขึ้นมาให้ดาวหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้ดาวหาแล้วดาวหาไม่เจอจริงๆคือกฎของการวิดีโอคอลวันนี้นะคะผู้โชคดีต้องยืนยันตัวตนแสดงหลักฐานการสั่งซื้อแคปหน้าจอที่เห็นหมายเลขคำสั่งซื้อที่ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ส่งแชทเข้ามายืนยันกับทางแอดมินที่ช่องทางของ TikTok Panasonic Beauty Thailand นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานจะจับเวลานะคะไม่น่าเชื่อนะคะหายไปแล้วค่ะ <laughs> ทางทีมงานจะมีการจับเวลาเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลามันจำกัดจริงๆเนาะประมาณ2นาทีด้วยกันนะคะโดยที่ระหว่างทางกิจกรรมนะคะถ้า พี่ดาวอาจจะรบกวนผู้โชคดีทั้งหลายนะคะอาจจะแบบว่า เรียกว่า take care กันแล้วกันแต่พี่ดาวเชื่อว่าหมูยอน่ารักอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าถ้ามีอะไร จะใช้คำว่าอะไรดีนะก็ขอให้น่ารักน่ารักกันนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดแปลกแล้วก็พี่ดาวก็อยากทีมงานทุกคนจะ save พี่หยิ่นพี่วอแล้วก็อาจจะจบกิจกรรมทันทีถ้ามีอะไรแปลกๆนะคะแล้วก็ทีมงานจะจับเวลาทันทีที่ทางหยิ่นวอเนี่ยทักทายแล้วก็เมื่อครบเวลาจะมีเสียงแจ้งว่าหมดเวลาทันทีที่ครบ2นาทีนะคะแล้วก็ไม่สามารถส่งต่อหรือว่าซื้อสิทธิ์ขายต่อให้แก่ผู้ที่ไม่ใช่ผู้โชคดีได้นะคะแล้วก็ถ้าตรวจสอบแล้วเจอจะเป็นการตัดสิทธิ์ทันทีนะคะแล้วก็ทางบริษัทจะขอสงวนสิทธิ์นะคะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแก้ไขจะขอให้ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเพราะว่าเวลาจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะโอเค มา โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราเจอผู้โชคดีครบทั้ง5รางวัลหรือยังนะคะ
มาแล้วนะฮะ
มีไลฟ์
เฮ้ย ไลฟ์มาอีกแล้ว
เฮ้ย เขาทำบุญด้วยอะไรอ่ะอยากสัมภาษณ์เขาด้วยตัวเองมากๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาประกาศผู้โชคดี
เขาไม่ได้ทำบุญเลยเขาก็บอกเขาซื้อเยอะ
เขาซื้อเยอะ โอเคคิวที่1นะคะยินดีด้วยกับคุณ Moonlight_BM ยินดีด้วยนะคะ คิวที่2นะคะ คุณ ลักษิ JXN underscore underscore underscore
โอ้
โอ้ยนับด้วยนะว่า
พี่ดาวกะนะกะมั่วเลย
วัดด้วยสายตาด้วยว่ามีสามอัน
แล้วสามอันไหม น้องว่า
น่าจะ
ผมว่าสามประมาณ
สามอันปะเออเนาะใช่ไหมคิวที่3นะคะ คุณ snap P by PP ค่ะ
โอ้ อืม
ยินดีด้วยครับ แล้วก็คนที่4นะคะ คุณโอ้โห THTW underscore ไม่ค่ะ
อ่า
หรือเมวะบอ
ผมก็ไม่รู้ เหมยเหมยแหละ
เหมยเหมยไม่ไม่เหมเหมโอเคคิวที่5นะคะ
เหมยเหมย เหมยเหมย
คุณมี and my friend ยินวอแน่ๆเลย
เป็นการแบบชื่อครบตัวอักษรพอดีอ่ะแบบครบแล้วแล้วมัน
ชื่อมันครบตัวอักษรพอดีเลยกลายเป็นยินวะ
ยินวา
ยินวะ
ยินวะ
ยินวา
ทักแชทมายืนยันสิทธิ์ยืนยันตัวตนกันได้เลยนะคะ
มีไม่เคยยินวะ
แล้วก็สำหรับใครที่พลาดไปนะจริงๆแล้วอ่ะทาง Panasonic Beauty Thailand ยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้มาจอยกันอีกนะคะสำหรับคนที่มีไดนาโนแคร์นะ อันเนี้ยอยากให้ลองมากๆเลยอยากให้ลองทำเป็น Content Creator เผื่อว่าแบบจะมีโอกาสทำอย่างอื่นไปเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถทำคลิปรีวิวลงบนช่องทาง TikTok ของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมติด Hashtag นะคะ Panasonic X หยินวอแล้วก็ Hashtag หยินวอแคร์ผมจริงๆนะ เพื่อที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล Personal Color Test เป็นเหมือนแบบทดสอบให้เรารู้ว่าเราเป็นแบบ season ไหน สีผิวเราเหมาะกับสีอะไร อะไรต่างๆนะคะ เราจะได้ออกไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้น มั่นใจได้ยิ่งขึ้น แล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้นไปอีกนะคะ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ จนถึงวันประกาศผล ซึ่งจะเป็นวันที่ 1 มีนาคม เกณฑ์การให้คะแนน นี่มีเกณฑ์การให้คะแนนด้วย คืออยากจะให้ดูสนุก ดูธรรมชาติ ดู lively นะคะ แล้วก็ใครที่ present ออกมาได้ดีที่สุดก็รับ personal taste color ไปเลยนะคะ ก็คือมูลค่า 4,500 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ ในเรียกว่าเป็น TikTok นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆของ Panasonic Beauty Thailand ได้เลยนะคะ เอาละวันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคน มันยังปีใหม่อยู่ปะไม่ดีกว่าเนาะเนื่องจากใกล้วาเลนไทน์แล้วให้ทั้งสองคนอวยพรชาวหมูยอหน่อยดีกว่า
ครับ
ว่าวาเลนไทน์ขอให้เจออะไร
โอ้ย
ขอให้ไม่เจออะไร
โอ้ย
<laughs> ยากปะยากท้าทาย
ยากยาก
ยาก
ก็วาเลนไทน์นี้ขออวยพรกันแล้วกันนะครับ ก็ ขอให้สมหวังกับสิ่งที่ชอบที่รักแล้วกันอาจจะแบบไม่ใช่แค่คนรักก็ได้ แบบอยากทำ activity ใดที่เรารักอยู่เลยก็ขอให้แบบ เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นกับตัวนะครับผมแล้วก็ใครที่อาจจะเหงาวันนั้น จริงๆผมมีตัวเลือกให้
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันสามารถมาเจอหยิ่นวอร์ได้
อุ้ยที่ไหนยังไงอ่ะ
ที่นั่นแหละสิที่ไหน
เออ
ที่งานที่
เดี๋ยวก่อน
ที่งานที่งาน
งาน ที่งาน
ที่งานเดี๋ยวเรามีอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
คือแต่คือผมดูออกนะใครหัวมันใครหัวไม่ดี อย่าลืมเป่าผมดีๆมา
หัวไม่ดี
หัวไม่ดีแปลกๆป่ะพี่วอ
เนี่ย ผมสุขภาพดีไม่ดีผมดูออกนะแบบเป่าผมดีๆมาเจอกันนะฮะ
โอเค พี่วอละครับ
ครับก็เดือนเทศกาลแห่งความรักนะครับก็ขอให้แบบว่ารายล้อมไปด้วยความรักดีกว่าใครที่มีคนรักหรือว่าญาติพี่น้องอะไร
ครับ
ก็นั่นแหละรักเขามากๆครับส่วนใครที่ไม่มีก็รักตัวเองก่อนเริ่มจากการรักตัวเองก่อนแล้วก็รักตัวเองมากๆจนแบ่งปันไปหาคนรอบข้างได้ด้วยนะครับขอให้มีความสุขครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าเราโสดมีคนโสดอยู่ตรงนั้นที่รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเวลาเราเห็นคนแบบรักกันนั่งข้างกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรฝากถึงคนโสดไหมพวกคุณสองคน
จริงๆเราเกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียวอะ
นี่ดิบดิบดักดักเลย
ผมเกิดมากับคุณหมอ
เออฮะเอาก็จริงไม่งั้นก็ไม่มีใครลากเราออกมา
ทำคลอด ใช่ครับ
แต่เราออกมาหนึ่งเดียว
อ่ะ
บางคนบอกออกมากับแฝดพี่น้องอีก
เออจบ
เออผมผิดผมแพ้ คุณโสดคุณเก่ง
เอ
อืมเก่ง
อ
ยินดีด้วย
ถ้าโสดแล้วอยู่ได้และแข็งแกร่งก็คือคุณเก่ง
เก่ง ใช่ คือการเรียน
ถูกต้อง
อืม
รู้การมีความสุขกับตัวเองเนี่ยคือพื้นฐาน
อืม
ก่อนแล้วเราก็จะได้แบบพอมีใครสักคนเนี่ยเราก็จะแบบว่า แบบ
รักเขาได้ดีอ่ะ
รักเขาได้ดีขึ้น
อืม เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะคะ support ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่ะมีคนถามว่ายืนยันสิทธิ์ยังไงนะคะให้ทักแชทผ่านทาง Panasonic Beauty ได้เลยช่องทางนี้นี่แหละเก่งเกือบทั้งด้อมอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาด้อมคุณด้อมคนโสดเหรอเนี่ย
อืม ผมก็ไม่รู้
ไม่โสดนะ
เออ
มีแฟนผมประมาณ500คนในนั้น
มีคนบอกเหมือนกันว่าคนพูดอ่ะไม่โสดให้มัน
ผม คืองานแฟนมีรอบที่แล้ว
อืม
เขาขอเป็นแฟนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่ผ่านมาผมเถียงมาตลอดเลย
อ่าอ่า อืม
เพราะแอบคิดเยอะไง
เออ
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นแฟนแล้วผมต้องไม่ขอเขาเลิกทีหลังมาเลย แล้ว
เรามันเป็นผู้ชายซื่อสัตย์ซื่อตรง
รอบนี้ผมก็เลยได้มาดิรวมๆแล้วน่าจะมีแบบ500-600คนประมาณนี้ตอนเนี้ย
ก็เนี่ยเขามี1,700,000ไลค์700,000ใจให้คุณนะพวกคุณจะชดใช้เขายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเออแต่ก็เป็นพวกคุณนี่แหละเป็นหยิ่นวอร์ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปก็พอเออ นี่ ทีมงานนะเธอดูที่ทีมงานพิมพ์
ครับขออะไรเพิ่มหน่อยดัน2
มี
ล้านได้ไหม
อ่ะพวกเธอพี่ดาวอนุญาตให้ด่าได้ นะ
ด่า
พี่แว่นคนนั้นเป็นคนพิมพ์นี่พี่แว่นคนนั้นเป็นคนพิมพ์
อ๋อ โอ้ โหคุณพิมพ์ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> นี่เขาซอฟต์มากเลยนะ
เออ
เอ
แต่ทำได้ผมเชื่อว่าทำได้เอาจริง
อ มีคนบอกว่า2 ล้านเท่าไหร่เอางี้
ไม่ตอนนี้มันดูยังไงว่าเท่าไหร่อะ
นี่ไงมันเห็นข้างบนไหมพี่ในกล้องอะ
ไหนครับ
ซ้าย
1.7 เนี่ย
อ๋อ 1.7 โอ้
เออ
1.7M
ว้าว
อุ้ยอ่อนมาก 1.7 2 ล้านง่ายมาก
ผมว่า คุยกันนาทีเดียวอะอัพไป300,000แล้ว
ใช่ เออจริงเริ่มเลย
เริ่มมาแล้วครับ
มีคนบอกเหมือนกันว่า 2M จะให้อะไร ไปทวงพี่แว่นข้างหลังเพราะว่า
เออใช่เดี๋ยวช่วยแพนกล้องไป
ใช่
เออแพนเขาหน่อยได้ไหม support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
เขาจะเต้น TikTok อะไรก็ค่อยไปนัดกัน
เออ เพราะว่าทางสองคนนี้ก็คือ
ผม
งงเหมือนกัน
2 ล้านบอกว่าเต้น TikTok
เต้น TikTok แต่ว่าเป็นพี่
แต่ไม่ได้บอกใครเต้น ตัดไปที่พี่แว่นเต้น
แว่น
เอาล่ะทุกคนเอาล่ะทุกคน
อุ๊ย violation
ตำรวจ <laughs> โอเค ตอนนี้เราปิดไลฟ์ได้เลยไหม เราปิดไลฟ์ได้เลยนะ โอเค
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับไดร์ทั้ง 3 รุ่นตรงนี้เลย แล้วก็เรียกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ของทาง Panasonic นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย
ครับ
เนื่องจากว่าพวกเรายืนยันเลยว่าของดีจริง ๆ แล้ววันนี้ขอบคุณพี่หยิ่นพี่วอร์มาก ๆ นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ๆ เลยนะคะ อะไรที่ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณเรียกว่าหมูยอมิกยอทุกยอเลยนะคะ ที่มาด้วยกันแล้วก็ขอบคุณ Thank you so much, Interfans, for coming and stay with us till this time. ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ